เกี่ยวกับเรื่องเมืองที่ปลอดภัยจากโควิด -19 กรุงเทพหลุด 50 อันดับแรกก็แสดงว่า ความปลอดภัยยังน้อยฮะถ้าจากการจัดของ Deep Knowledge Analytics นะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
นี่เป็นการจัดอันดับ เกี่ยวกับเรื่องของเมืองปลอดภัยจากโควิด -19 แบบไตรมาสคือก็จะมีหลายสำนักที่จัดทั้งแบบรายเดือนแล้วก็รายไตรมาสสำนักนี้นะครับปรากฏว่าจัดให้ประเทศไทยเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องเมืองที่ปลอดภัยจากโควิด -19 กรุงเทพหลุด 50 อันดับแรกก็แสดงว่า ความปลอดภัยยังน้อยฮะถ้าจากการจัดของ Deep Knowledge Analytics นะครับ เรื่องนี้น่าสนใจไหมฮะย่อมเป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะในขณะที่ข่าวสารการจัดอย่างนี้ออกไปทั่วโลกเขาก็จะต้องดูกันว่าเนี่ยนะฮะในขณะที่ ปาร์ตี้ที่3หรือสื่อที่มีความน่าเชื่อถือเขาจัดเกี่ยวกับสะท้อนเกี่ยวกับเรื่องขีดความสามารถในการพลิกฟื้นควบคุมได้หรือไม่ได้เกี่ยวกับโควิด -19 ทั่วโลกกันเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้มาจาก Deep Knowledge Analytics หรือว่า DKA นะครับเขาทำการจัดเมืองสำคัญทั่วโลกเกี่ยวกับเมืองปลอดภัยจากโรคโควิด -19 ประจำไตรมาสที่2ถามว่าจัดกันเยอะไหมก็72เมืองก็แน่นอนครับท่านผู้ชมอาจจะติงมาว่าโอ้โหเมืองทั่วโลกเนี่ยนะครับแค่ประเทศทั่วโลกนั่นมันก็200กว่าประเทศเพราะฉะนั้นเมืองก็ต้องมากกว่านี้ถูกต้องฮะแต่สิ่งที่เขาจัดตรงนี้เขาควรจะมีเกณฑ์ในการจัดของเขาว่าทำไมเขาจัดเพียงแค่72เมืองเนี่ยนะครับการจัด72เมืองปลอดภัยโควิดเนี่ยมีตัวชี้วัด114ตัว นะใน5เกณฑ์ถามว่าเกณฑ์พวกนั้นคืออะไรอันนี้น่าสนใจเช่นเขาดูจากนี่เห็นไหมการรับมือโควิด -19 เป็นต้นความยืดหยุ่นทางเศรษฐกิจ ธรรมาภิบาลคือความโปร่งใสในการที่จะควบคุมหรือป้องกันการระบาดโควิด -19 การดูแลสุขภาพปัจจัยนี้เหมือนกันหรือแม้แต่การกักตัวและการฉีดวัคซีนอันนี้น่าสนใจ อย่างเช่นการฉีดวัคซีนคืออัตราในการฉีดความเร็วในการฉีดครอบคลุมแค่ไหนนะครับรวมไปถึงการกักตัวมาตรการกักตัวแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะฮะขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วก็สถานการณ์ของเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็ยอดตัวเลขที่แตกต่างกันปรากฏว่าการจัดแบบเขานี่เป็นรายไตรมาสเขาจะมาจัดรายเดือนซึ่งจะต่างจาก Bloomberg นี่จัดแบบเป็นประจำทุกเดือนและประกาศสิ้นเดือนนะครับ อันนี้ไตรมาสที่2ไตรมาสที่2คืออะไรครับ มีนาเมษาพฤษภาถูกไหม มกราคมกุมภามีนา เมษาพฤษภามิถุนาเมษาพฤษภามิถุนาไตรมาส2นะแล้วบ้านเราเมษาพฤษภาคือช่วงอะไรครับ ช่วงโควิดรอบที่3กำลังเบ่งบานขึ้นจากแหล่งบันเทิงย่านทองหล่อแล้วมันก็ลากยาวตั้งแต่เมษาไล่ขึ้นไปจนกระทั่งถึง 20,000 กว่าแล้วมันก็ลงมาตอนนี้ต่ำหมื่นกว่าที่ประมาณต้นพฤศจิกายน ดังนั้นการจัดแบบนี้มันจะสะท้อนชัดเจนครับว่ายังไงยังไงไทยก็ไม่ปลอดภัยฮะเพราะมันเป็นการจัดรายไตรมาสในช่วงนั้นถูกไหมครับดูจากตรงนี้ปรากฏว่ากรุงอาบูดาบีเป็นเมืองหลวงของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE ซึ่งตั้งอยู่ในตะวันออกกลางเนี่ยครองอันดับหนึ่งฮะคือเป็นเมืองที่ปลอดภัยจากโควิดในช่วงไตรมาสที่2ปีนี้นะครับคะแนนได้เป็น 73.16 คะแนนโอ้อาบูดาบีกินเลยนะตอนไตรมาส2อันดับ2ของอะไรครับสิงคโปร์นั่นคือไตรมาส2ของสิงคโปร์แต่วันนี้สิงคโปร์ตัวเลขวันละ 3,000 กว่าครับนะฮะ ก็ได้เป็นอันดับ2นะครับอันดับ3เป็นเกาหลีใต้กรุงโซลในช่วงไตรมาสที่2นะครับส่วนที่ติด top 10 ก็มีอย่างเช่นอิสราเอลนะครับ UAE โตรอนโตแคนาดาซิดนีย์ออสเตรเลียนะครับมาถึงซูริกสวิตเซอร์แลนด์ดับลินไอร์แลนด์นะฮะอันดับ10ออตตาวาแคนาดาทั้งหมดนี้คือ10อันดับแรกเลยนะจะเห็นว่าเป็นอย่างนี้เลยทีนี้ถามว่าพอมันตกจากอันดับที่10ลงมานี่น่าสนใจครับโตเกียวอันดับที่14ปักกิ่งอันดับที่16นะครับสิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือกรุงเทพอยู่ตรงไหนในไตรมาสที่2การจัดของ Deep Knowledge Analytics บอกเลยครับว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นหนึ่งใน72เมืองของการจัดอันดับเมืองปลอดภัยจากโควิด -19 ไตรมาสที่2จัด72ประเทศปรากฏว่าไทยไม่ติด50อันดับแรกโอ้โหเหนื่อยแล้วครับไม่ติด50อันดับแรกฮะ คือเขาก็ให้เหตุผลเหมือนกันนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาจะเห็นอย่างนี้ครับว่า กรุงเทพใช้คำว่าเคยเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติทั่วโลกปรารถนาทวินหา กระตือรือร้นมีแรงบันดาลใจอยากจะมาเยี่ยมเยียนมากที่สุดนะแต่หลังจากที่เกิดปัญหาโควิด นโยบายในการกักตัว ค่าใช้จ่ายในการตรวจหาเชื้อที่สูง นะและที่สิ่งสำคัญก็คือว่าแต่ละประเทศที่อยู่นอกเหนือนั้นได้ประกาศให้ประเทศไทยเนี่ยอยู่ในพื้นที่หรือกลายเป็นระดับความเสี่ยงสูงแนะนำพลเมืองของตัวเองพยายามหลีกเลี่ยงการเดินทางมาถูกไหมครับและท่านผู้ชมจำได้ไหมครับว่าช่วงแรกๆเนี่ยปัญหาในการฉีดวัคซีนกับอัตราการเร่งฉีดวัคซีนของเราเนี่ยนะครับ ไม่ได้เร็วเลยนะฮะตอนนั้นนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่แบบโอ้โหคนเองก็เครียดกันทั้งประเทศเหมือนกันนะครับสิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่าณจนถึงขณะนั้นประเทศไทยนั้นปิดประเทศมาถึงเกือบ2ปีถ้านับถึงตรงนี้แต่ตอนจัดตรงนั้นนี่แสดงว่าปีกว่าแล้วที่ไม่เปิดประเทศทั้งที่รายได้ท่องเที่ยวเป็นส่วนสำคัญ 15-20% ของ GDP ประเทศไทยนะครับดังนั้นแล้วนี่นะครับคือการจัดของทาง Deep Knowledge Analytics ไตรมาสที่2ว่าบ้านเรานะครับในฐานะเมืองปลอดภัยของโควิด -19 เนี่ยหลุด 50 อันดับแรกจากการจัดทั้งหมด 72 จังหวัดด้วยกันนะครับนะอันนี้ก็นำมาฝากเล่าท่านผู้ชมกันฟังนะครับ